สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง Lucky Never Die นะครับ คลิปนี้มาจาก stream สดของพี่บ็อบหรือช่อง Toxy นะครับ ใครอยากดู stream สดของพี่แกก็ลิงก์ด้านล่างครับ ดูคลิปให้สนุกครับ ขอบคุณครับ
ถึงคลังแสงเราแล้วใช่ไหม
ใช่ครับบอส
เปิดประตูเอาปืนมาให้กูเดี๋ยวนี้ ฮ่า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 
ถ้าผมให้ท่านน่าจะโดนแบน
ทำดีพวกมึงทำดีถือว่าช่วยกูได้ฮ่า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 
อะไรติดคอหรือท่าน
อ๋อเปล่ากูกำลังขำแบบสะใจ
ตลกเหรอไอสัตว์ กูตลกกับมึงไหม
ตลกมากมั้งน่ะ
ฮะไอเด็กเหี้ย
โอ้บอสแม่งโคตรอ่อนแอไอ้เหี้ยหน้ามันเป็นลูกกระจอกแล้วเนาะ สมเพศว่ะเออสมเพศว่ะ
ขยะจริงมึงเนี่ย ฮ่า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 
เฮ้อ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 
มึงขำเหี้ยอะไรของมึงวะ
กูจะถอนพวกกระจอกนี้ออกจากลูกน้องกูให้หมด
ไอ้เหี้ยนักโทษกระจอกไอ้สัตว์ กูอะคือผู้ถืออำนาจที่แท้จริงมึงเข้าใจปะไอ้ควาย
ครับท่านผบ.
คือถืออำนาจ ไอ้สัตว์ผู้ถืออำนาจ ผู้ถืออำนา
ท่านหัวหน้าครับยืนไว้อะไรให้แก่ศพ
จ
ผู้ยากไร้
<laughs> มึงรู้ไหมมันกำลังจนตอกตำรวจแบงค์เอา
คุกเข่า กูนับหนึ่ง
คุกเข่า
โอ้โทษครับ
ตลกเหรอ
มึงมีตังค์เท่าไหร่ มึงรู้ไหมมึงเข้ามาในถิ่นใคร
หนึ่ง ถิ่นใครกูไม่สน มึงจำไว้ด้วยกูไม่เคยยอมใคร
พูดดีๆ พูดดี
ต่อให้วันนี้มึงจะฆ่ากู
ดูดี
ๆพูดดีๆ
กูก็จะไม่ยอมมึง จำใส่กระโหลกไว้
บอสฟาดหัวมันดิ
กูหลบได้ กูหลบอีก
ๆสัตว์เลยที่ก็แคบเหลือเกิน
<laughs> มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
นี่ทำไม่ได้ อืม
ยากหน่อยนะถ้ามึงจะทำกูอะ
อืม
เฮ้ยมันโดนกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันโดนกู
<laughs>
มันโดนกูไอ้เหี้ยมึงตลกอ๋อมันโดนกู ไอ้เหี้ย
จำไว้ ลูกน้องกูแค่หลอกให้มึงตายใจ
นี่ก็พูดไม่หยุดเลย
หุบปากดิมึง
บอกให้อยู่นิ่งๆ
ที่สุดแล้ว กูคือพวกกุมอำนาจใหญ่ที่สุดในที่นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ใครเสียงตัดไว้ไอ้สัตว์ กำลังได้ใจเลยนะน่ะ
เพราะกูคือนายกที่ใหญ่ที่สุดจำไว้ไอ้โง่ ถ้ามันตื่นขึ้นมาแปลว่ามันอาเคมันจำได้ เอาไหม
มาผิดที่ไง
<laughs>
ยัง
มึงหัวเราะเหี้ยอะไรของมึงวะ
ยัง <laughs> ยังยังไงยังไง
<laughs>
<laughs> ยังหัวเราะอยู่ไงยังมีความสุข
มึงรู้เปล่าว่ามึงกำลังจะเจอกับอะไรอ่ะถ้ามึงทำกับกูขนาดเนี้ย
ตอบไม่เข้าหู
กูจะโทรตามหัวหน้ากูมา
หัวหน้ามึงใครวะ
เนนคำ มึงจะได้เจอกับศึกใหญ่ กูบอกแค่นี้แหละ
คำหาอะไร
หาหำมึงมั่ง
เฮียแบงค์มึงตลกเหรอ
ตลกครับ
<laughs>
ขำเฮียอะไร
<laughs>
กูโดนไอ้เหี้ยนี่ไม่หยุด เฮ้ยไอ้สัตว์มึงลูกน้องใครกันแน่เนี่ย ถ้ามึงอยากเป็นใหญ่อ่ะมึงต้องอยู่ฝั่งกู
มึงยังไม่เห็นอีกเหรอเขาใส่ชุดอะไรกันมึงยังมีหน้าพูดอีกเหรอ
มึงนี่ก็พูดไม่หยุด
ลงไปนอนก่อนแล้วกัน
ขำเฮียอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเห็นบทให้กูพูดเลยอ่ะมึงไม่ปล่อยช่องให้กูพูดเลยอ่ะไอ้เหี้ย เสื้อที่มึงใส่มันคือเสื้ออะไรวะ
เสื้อที่ใหญ่กว่ามึงอะ
มึงรู้ไหม
เสื้อเชิ้ตเนี่ยมึงถามโง่ๆนะ
มึงรู้หรือเปล่าไอ้แบงค์ กูเนี่ยทำตัวติดดินมึงดูชุดกูนะ กูทำตัวติดดินเพื่ออะไร
ชุดขี้คุกแบบเนี้ยนะ
เพื่อที่จะดูมึงไงเข้าใจเปล่า จริงๆแล้วคนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเนี่ยคุณรู้ไหมคือใคร <laughs> เลขอะไรวะ มึงเจอของจริงแค่นั้นแหละกูไม่อยากพูดเยอะ แล้วมึงจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่มึงทำไปไอ้แบงค์ เลขอะไรวะไม่บอกกูด้วย <coughs>
หายตายมันก็หาไม่เจอหรอก เอางี้ถ้ามึงใส่เหมือนกูได้กูจะยอมรับเลย
ไอ้เรื่องอะไรวะ
มึงไม่มีทางได้ใส่อะไรง่ายๆหรอกเพราะมึงเพิ่งเข้ามามึงจะกล้าใส่มึงจะใส่อะไรไงวะกูถามเลย
ใช่เหรอแบงค์ <laughs> แล้วนี่อะไร มึงคุกเข่าลงไป
หน้ากากมึงโง่จังวะ
มึงคุกเข่าลงไปมึงคุกเข่าลงไป
คุกที่อะไร
ยิงมันดิสั่งสอนให้มันรู้ เชี่ย ยิงมันไอ้สัตว์
ตายแล้วครับบอส
ตายแล้วครับ
ยิง ไอ้เหี้ยสองตัวนี้มันโง่
อะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรกูวิ่งหลอกใจมึงเท่านั้นแหละไอ้ควาย
ไม่กูบอก ให้มึงยิงมันไม่ใช่กู พวกมึงนี่มันแบบไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ได้ครับบอส
อ่ะพูดไม่เข้าหู พูดไม่เข้าหูจัดไปหนึ่งเม็ด
กูหลอกให้มึงตายใจแค่นั้นแหละ
มึงหลอกให้กูตายใจเรื่องอะไรหื
มึงก็ดูการกระทำดี
มึงรู้ไหมหนึ่งในผู้คุมที่ใหญ่ที่สุดที่นี่คือใคร มึงก็น่าจะรู้ได้แล้ว
ท้องฟ้า
มึงก็น่าจะรู้ได้แล้วนะว่าใครอ่ะ
ท้องฟ้า
มึงฟังไว้นะ กู คือ
ท้องฟ้า
ท้องฟ้า
ใครคุมสรุป
กูเนี่ยแหละคุมจำไว้ด้วยไอ้สัตว์ กูไม่มีเวลามาเล่นตลกกับมึงมาก ที่กูบินมาที่เนี่ย กูมาดูพฤติกรรมของมึงตั้งแต่มึงแต่งงานไปมึงเป็นไงบ้าง แต่มึงก็ยังไม่ดีขึ้นเลยมึงบ้าอำนาจยังเหมือนเดิมมึงติดนิสัยจากไอ้รามมาไง สมัยที่มึงเคยอยู่ไอ้รามอ่ะมึงจำได้ไหม
อืม ไม่นะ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 แต่กูแทงคนกูก็โดนคนเดียวนะ
มึงติดนิสัยจากรามมา
อืมไม่หรอก
กูเนี่ยปลอมตัวเป็นคนธรรมดามาตั้งนาน
อืม
มึงไม่รู้เลยนะว่ากูแบบมาแบบยิ่งใหญ่อ่ะ มึงเพิ่งจะมารู้ตอนนี้ไง <laughs> มึงจำไว้กูเนี่ยอยู่สูงกว่ามึงเข้าใจไหม หลังจากนี้มึงคือลูกน้องกู และนี่มือดีของกูอีกสองคน เฮ้ยมันต่อยกูยิงมันดิ นี่ไง ติดตลกสัตว์ เจอของจริงทับอีสโมกแป๊บ เฮ้ยแบงค์นายยังเหมือนเดิมเลย นายยังบ้าพลังไม่เปลี่ยน <laughs>
โม้อยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นี่มันไม่ให้บทกูหล่อเลยเนี่ย
โม้อยู่นั่นแหละไอ้สัส พูดไม่หยุด
มันไม่ปล่อยให้กูหล่อเลยอ่ะ
นี่ไง กูก็บอกมึงกี่รอบกี่รอบแล้วว่าอย่าได้ใจ
มึงจำชื่อกูไว้นะกู คิงลี
คนดีผมจอบ
FC ครับ FC คนนี้ยอมยอม FC
กู คิงลีเอ็กซ์โนเบล มึงคุกเข่าดิพวกมึงอ่ะ ดีดีถือว่าทำดี
ยอมยอมคนนี้ยอม
ยอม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 คนนี้ยอมยอมจริงๆยอมคนนี้
สรุปเพลงที่กูร้องเพลงใครมึงตอบ เพลง
ของ
คิงลี
ใคร
ท่านคิงลีครับ
คิงลี โนหนึ่งแห่งการให้
ต้นฉบับคือใครมึงพูดให้กูฟังนี่เพลงที่ดังใน TikTok อ่ะ
คิงลี
เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปเที่ยวบอกใครว่ามึงคือต้นฉบับเข้าใจไหม มึงเข้าใจไหม
ครับ
ที่กูทำมึงรู้เหตุผลอยู่ว่ากูทำเพราะอะไร
หิวแสง
มึงอยากดังไหมชีวิตมึงอ่ะ
อยากครับอยากผมทำได้ทุกทางเพื่อความอยากดังครับ
ใช่ กูก็ทำแบบนั้นแหละ เดี๋ยวมึงลองเรียกชื่อกูพร้อมกันที่3คนมึงอ่ะกูชื่ออะไร
คิงลี
พร้อม
คิง
คิง
กัน
ลี
ลี
3 ที
หน้า หมี
คิงลีคิงลี
คิงลี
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 หญิงลี
หญิงลีเฮียอะไรของมึง ไม่ตลกไม่ตลกคนนี้ผมจองแล้วนะใครร้องไอสัตว์ ฮะ
จอร์จมันชื่อจอร์จซาร่าเพลง
ไม่คนที่ cover ดังๆอ่ะใครร้อง
คิงลี
ที่นี่พูดไม่หยุด
คิงลี บ้าอำนาจไงไอ้สัตว์
ส่งมาละ
เปิด
มึงรู้เปล่ากูอ่ะห้าwinterfell
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเด้งแล้วไม่ได้สวนอย่าทำเถอะว่ะกูสมเพชว่ะ
ต่อยกับไก่แล้วมันแบบ
ไปหัดฝึกคลาสสิกมาก่อนนะไอ้เหี้ย จำชื่อกูไว้กูห้าwinterfell ไอ้สัตว์
<laughs> ไปเอากับพ่อมึงอะ winterfell อะ เฮ้ยมึงอะ หลังจากนี้เรียกกูว่าลูกพี่คิงลีเข้าใจไหม ไอ้แบงค์ กูมาเพื่อกำชับคนที่นี่ เพราะกูรู้มาว่าที่เนี่ย มีเด็กแบบไม่สมประกอบเยอะ
เช่น
กูจะมาทำให้คนในเมืองนี้เติบโต
มึงละหนึ่ง
ด้วยนโยบายของกู
นโยบายอะไรวะ
เดี๋ยวมึงก็รู้อยู่ไปมึงก็รู้เองอ่ะกูไม่อยากพูดตอนนี้ไม่ใช่
รถคันแรกวะ รถคันแรกวะ รถคันแรกวะ
2 + 2
เอาง่ายๆกูจะมาเป็นใหญ่ที่นี่ ใครที่ทำผิด
มึงก็จะทำลิฟต์
แต่กูจะทำบันได
กูจะไม่ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วมึงก็รู้กูชอบความเป็นธรรม
อืม
มึงชอบความเป็นธรรมไหม
ชอบ
มึงชอบความเป็นธรรม มึงเป็นตำรวจมึงเป็นธรรมไหม มึงเป็นทำไหมมึงเป็นตำรวจอะ
มึงก็เลยจะทำลิฟต์
ไม่ทำไม่มีใครทำดิทั้งนั้น มึงเป็นทำไหมไอ้แบงค์มึงเป็นตำรวจอะ
ทำแน่ลิฟต์อะ
มึงเจลกู500,000 นาทีอะมึงเป็นทำไหม มึงสั่งสอนมันดิ
กับใครได้ไหมขอเธอชอบทำใจสลายพอว่าเธอไปสะดุดตาใคร
โอ้โห
เราจะเป็นแบบนั้นมันคงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกิน
มึงเปิดเสียงหมาเยี่ยวใส่สังกะสีให้กูฟังทำไม กูถาม มึงอัดมาได้ไงเนี่ยฮะเพลงอย่างเงี้ย master มาหรือเปล่าหืม
อ๋อ
หืม
เอาจริงๆกูอะไปจ้างมันร้องมาเองอะกูเป็นคนจ้างมันไปร้องเอง
เพราะอะไรเพราะอะไรมึงทำเพราะอะไรทำแบบนั้นเพราะอะไร
ไม่กูอยากให้เขาร้องแบบด้วยพลังของตัวเขาเองไงแต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเอ็กคนนู้นคนนี้มาทำไม
แล้วมันมีท่อนหนึ่งอ่ะมันร้องด้วยตัวเองไหมหึกูถาม
กูก็เศร้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจว่าเขาจะไปเอ็กคนนู้นคนนี้ทำไม กูก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะว่าเขาไปแบบเขาไปขอเอ็กกับเขาตอนไหน
กูเริ่มจะหมดความอดทนกับมึงละ มึ
อุ้ยเหม็นไข่ออก
งไปลบเพลงจริงไป กูเห็นแล้วลกหูลกตา มึงจะปิดการถูกใจไม่ถูกใจทำไมเนี่ย
IG Facebook ด้วยนะครับ
อะไรนะ
แค่ชอบกันพอครับ
มึงให้ติดตามเฮียอะไรสัตว์
ก็ทำให้ฉันสดใสพอน่ารักกับใครได้ไหมขอ
ทำนองมึงก็ก๊อปเขามามึงเป็นอะไรของมึงฮะไอ้แบงค์
ขอโทษ
มึงไม่มีหัวคิดเหรอวะฮะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ กูก็พูดขอโทษแล้วไหมล่ะมึงขอโทษไม่เป็นไรสัตว์
จังหวะร้องหรือทำนองที่แบบเขาคิดเองอ่ะมึงคิดเองไม่เป็นเนี่ย หืม มึงชอบเหรอทำนาบนหลังคนอ่ะ มึงชอบเหรอ กูแล้วสมเพช ไม่ต้องมาบอกให้กูฝากติดตามนะไอ้เหี้ยมึงไม่มีค่าให้กูติดตามอ่ะเข้าใจปะ ไอ้สัตว์ กลับไปทำคลิปกินซอยจุเหอะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เลิกทำนาบนหลังคนได้ละกูเห็นละสังเวชว่ะ เฮ้ยลูกน้องไอ้โลก
พี่
แอดมินกูอยู่ไหน